รถ MPV รุ่นหนึ่งของ Honda ที่ใกล้จะเปิดตัวในไทยแล้วก็คือ Honda Step Wagon e:HEV ล่าสุดทาง Honda Thailand ก็ได้เผยทีเซอร์ของ Honda Step Wagon e:HEV ใหม่ ส่งตรงจากญี่ปุ่นเพื่อแฟนๆที่รอคอย จองสิทธิ์พร้อมกัน 28 พฤศจิกายน 68 นี้ก่อนใคร ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ สัมผัสคันจริงได้ที่บูธ Honda A08 ในงาน Motor Expo 2025 Impact Challenger 2 เมืองทองธานีที่เดียวเท่านั้น ก็ Honda เขาก็เผยทีเซอร์ของ Step Wagon e:HEV แล้วนะครับ สำหรับ Step Wagon e:HEV ก็จะเป็น MPV 3 แถว 7 ที่นั่ง กับขุมพลังไฮบริด ก็เรื่องของไซส์ตัวรถอันนี้ก็คือไซส์ใกล้เคียงกับ Nissan Serena ก็แบบเป็นคู่แข่งโดยตรงเลยนะครับ ก็จะนำเข้า CBU 100% ทั้งคันจากญี่ปุ่น เข้ามาทำตลาดในไทย ก็แบบ นำเข้ามาทั้งคันกับ MPV แบบนี้ ตัวรถของเขาดีไซน์ภายนอก ภายนอกก็คือ จะออกทรงกล่องเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ก็สไตล์แบบมินิแวนนะ สำหรับดีไซน์ภายนอกแล้วก็ประตูสไลด์ 2 ฝั่ง ภายในของเขาภายในก็อย่างเบาะเป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง เบาะแถว 2 กัปตันซีท แล้วก็อย่างภายในทั้งดีไซน์คอนโซล จอกลางจอหน้าปัดก็ถือว่าดูดี เกียร์ก็เป็นปุ่มกดแล้วนะครับ ก็แบบ crv กับ Accord นี่ สเปคบ้านเรานี่ยังเป็นคันเกียร์อยู่เลย แต่ว่า Step Wagon นี่เกียร์ปุ่มกดเลยนะ ก็ให้เกียร์ปุ่มกดแล้วก็ภายใน ก็อเนกประสงค์นะครับ กับรถทรงแบบนี้นะ ขุมพลังเป็นเบนซิน 2.0 ลิตร e:HEV Hybrid ก็เป็น 2.0 ลิตร Hybrid แบบเดียวกับใน Civic CR-V Accord นะครับ กับขุมพลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ 2.0 ลิตร Hybrid กับขุมพลังของเขา ก็จะเปิดตัวก็คือ 28 พฤศจิกายนนี้ ก็นำเข้า CBU 100% ทั้งคันจากญี่ปุ่น เรื่องราคาอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่า ราคาจะเปิดมาแตกต่างจาก เซเรนาอย่างไรบ้างนะครับ ก็ราคาของเขาคือถ้าดูจาก Grey Market ที่ทำตลาดก็คือราคา อยู่ย่าน 1 ล้านกว่าบาทปลายๆก็ต้องรอดูว่า Honda Thailand จะเอาเข้ามาแล้ว ตั้งราคาเท่าไหร่ ก็เชื่อว่าหลายคนก็อยากให้เขา ทำราคาให้โดนอกโดนใจแล้วก็ ราคาไม่เวอร์มาก หรือว่าให้ของมาเต็ม ตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่า ราคาเป็นอย่างไร จะทำให้แฟนๆผิดหวังหรือไม่นะครับ ก็ความน่าสนใจก็คือเป็น MPV 3 แถว 7 ที่นั่งไซส์นี้ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานกันเองในครอบครัว แล้วก็ความเป็น Honda ทั้งตัวรถทั้งเครื่องยนต์ มอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ ความอเนกประสงค์กับ MPV ไซส์แบบนี้ ก็จะเปิดตัว 28 พฤศจิกายนนี้ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูตัวรถคันจริงสเปคไทยว่า ราคากับอุปกรณ์ให้มาเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้คิดเห็นอย่างไรกับ Step Wagon ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ